สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของ Type Annotation แล้วก็ Type Inference ใน TypeScript กันนะครับ Type Annotation เนี่ยคือการกำหนด type ให้ตัวแปรหรือ constant หรือ array หรือ object หรือ function นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราใช้ syntax อะไรนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ สมมุติผมมีตัวแปร let ตัวหนึ่งชื่อ num นะฮะ ผมกำหนด type ให้มันโดยใช้ colon นะฮะ แล้วก็ number แบบนี้ อันนี้เรียกว่า type annotation เรา annotate type ให้ตัวแปรนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ assign ค่าให้มันนะครับ ซึ่งการ assign ก็คือการกำหนดค่าการระบุค่าให้ตัวแปรนั้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ ซึ่งเนื่องจากเรา annotate type หรือกำหนด type ให้มันแล้วว่าเป็น number เราไม่สามารถที่จะเอาตัวแปรนี้ไป assign ให้ type อื่น เช่น string แบบนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องให้มันเป็น number เท่านั้นนะครับ สมมติเป็น ห้า นะครับ ถ้าผมมีตัวแปรตัวแปรหนึ่งชื่อสมมุติ greet one นะครับ ผม annotate หรือกำหนด type ให้มันให้เป็น string นะครับ ทีนี้เมื่อเรา assign ค่าให้ตัวแปรนี้เนี่ยด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ทางด้านขวามือซึ่งเป็นค่าจริงๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะให้เฉพาะค่าที่ type เป็น string เท่านั้น ไม่สามารถที่จะเป็น number หรือ boolean หรือ type อื่นได้นะครับสำหรับ constant ก็เหมือนกันนะฮะ สมมติผมมี constant ชื่อ greet two นะฮะ ผม annotate type กำหนด type ให้มันเป็น string นะฮะ ค่าที่ผมจะใส่ให้มันก็จะเป็น string ได้เท่านั้นสำหรับ boolean ก็เหมือนกันนะครับ สมมุติผมมี variable นะครับ ชื่อ is equal นะครับ one นะฮะเป็น boolean นะฮะ เราก็ได้เฉพาะ true หรือ false เท่านั้นนะครับ เนื่องจากเรา annotate type ให้มันแล้วว่าเป็น boolean นะครับ constant ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เฉพาะ true หรือ false นะครับ นี่คือการ annotate นะครับ นี่คือการ assign ค่าจริงๆนะครับ ส่วน array นะฮะ สมมุติผมมี constant อันหนึ่งชื่อ numbers นะครับ ผมให้ constant ตัวนี้เป็น array ของ number นะครับ การ annotate type ให้มันก็ใช้เครื่องหมาย colon นี้เหมือนกัน แล้วก็ใช้ type นะครับ ซึ่งก็คือ number แล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะฮะที่เป็น square bracket แบบนี้นะครับ ทีนี้ในการระบุค่าให้มันด้วยเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย เราก็สามารถใส่ได้เฉพาะ number เท่านั้นใน array อันนี้ ถ้าเราใส่เป็น string แบบนี้ TypeScript ก็จะฟ้องทันทีนะครับดังนั้นเราใส่ได้เฉพาะ number เท่านั้นนะครับ อีกวิธีหนึ่งในการ annotate annotate type ที่เป็น array นะครับ สมมุติผมมี constant ชื่อ names นะครับ ผมให้มันเป็น array ของ string นะครับ เราใช้ keyword ตัว A ตัวใหญ่นะครับคำว่า array นะครับ แล้วก็เป็นที่เรียกว่า angle bracket หรือว่าตัวสามเหลี่ยมแบบนี้ฮะ แล้วก็ type อยู่ข้างในเครื่องหมายนี้นะครับ ทีนี้นี่ก็คือ array ของ string นะครับ เราจะใส่ number ก็ไม่ได้แล้วนะครับ สมมุติผมใส่ type ก็จะฟ้องทันทีนะฮะ ฉะนั้นต้องเป็น array ของ string เท่านั้น เช่นเป็น names นะครับของ user สมมุตินะครับ อันนี้คือ array นะครับ ส่วน object นะครับ สมมุติผมมี constant ชื่อ user นะครับ เรากำหนด type ก็เหมือนกันนะฮะ ใช้ colon นะฮะ annotate type ก็ใช้ colon แล้วก็เครื่องหมายปีกกาแบบนี้ก็คือเครื่องหมายของการสร้าง object นั่นแหละนะครับ แล้วข้างในเราจะมี property อะไรบ้างนะครับ เราก็ใส่ไปสมมุติว่ามี name นะครับ แล้วก็ type ของ name นะครับ ก็ใช้เหมือนกันเป็น colon นะครับ เรา annotate เหมือนกัน colon แล้วก็ string นะครับ ทีนี้สำหรับ property อันที่สอง เราใช้ semicolon แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ค่าจริงๆนะครับ เป็นไม่ใช่ object จริงๆ เป็น type หรือเป็น shape ของของ object นี้ ฉะนั้นเราไม่ใช้ comma แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราใช้ วี เอส Code เนี่ย ถ้าเราใช้ comma แบบนี้เนี่ย เวลาเรา format มันเนี่ย วี เอส Code ก็จะรู้ก็จะเปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งถ้าเราจะพิมพ์เองเราก็ใช้ semicolon แบบนี้นะครับ แล้วก็ property อันที่สอง สมมุติว่าเป็น email นะครับ ก็จะเป็น string นะครับ ก็ annotate ด้วย colon แบบนี้เหมือนกันนะครับ อันที่สาม สมมุติเป็น password นะครับ เป็น string เป็น age นะครับ อายุนะฮะ อันนี้เป็น number นะครับ หรือเป็น gender นะครับ เป็นเพศนะครับ อันนี้เราสามารถระบุได้ให้เป็น เพราะว่าเพศเนี่ยมันจะมีแค่ชายหรือหญิงนะครับ อันนี้เอาเฉพาะทั่วๆไปนะครับ ชายหรือหญิง ก็เราสามารถระบุได้เลยว่าเป็น male นะฮะ หรือนะครับ type ก็มีเครื่องหมายนี้นะฮะ หรือนะฮะ แล้วก็ female ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งสำหรับเครื่องหมายพวกนี้นะครับ อันนี้เรียกว่า type union type นะครับ ทีนี้ถ้าเรา format นะครับใน วี เอส Code เนี่ย alternate shift แล้วก็ F เนี่ยมันจะ format ให้เราอัตโนมัตินะครับ นี่คือ type ของมันนะครับ ทีนี้มันฟ้องว่าเนื่องจากเป็น constant เนี่ยเราต้องมีค่าให้มันเลยนะครับ ฉะนั้นเวลา assign ค่าก็ใช้เครื่องหมายเท่ากับ แล้วขวามือเนี่ยจะเป็นตัว object จริงๆนะครับ ก็ใช้ curly brackets แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ทีนี้ TypeScript ก็จะรู้แล้วว่าไอ้ object ที่เราจะสร้างเนี่ยมันจะต้องมี ห้า property นี้เท่านั้น ถ้าเราไปใส่สมมติเป็น username แบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้ละ TypeScript ก็จะฟ้องว่า username เนี่ยมันไม่มีในใน type นี้นะ type ที่เรากำหนดนี่นะ ฉะนั้นเราต้องใส่ให้ถูกนะครับ เป็น name นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นค่าจริงๆ สมมติ tim นะฮะ แล้วก็ใช้คอมมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้จะเป็นค่าจริงๆ จะเป็น object จริงๆ แล้วนะครับ อีเมลสมมติเป็น tim at test com นะฮะเป็น password นะครับ เราต้องมีให้ครบนะครับ ตาม type ที่เราระบุนะครับ age นะครับ สมมุติ สามสิบ สามสิบสี่ แล้วกันนะฮะ แล้วก็อันหลังคือ gender นะครับ ทีนี้เราเวลาเราพิมพ์ไปเนี่ย TypeScript ก็จะรู้แล้วว่าไอ้ตัว gender เนี่ยจะเป็นแค่ สอง ค่านี้เท่านั้นนะ ไม่ female หรือ male กำหนดเราสามารถเลือกได้เลย ถ้าเราไปกำหนดอย่างอื่น เช่น x y อะไรเงี้ย มันก็จะฟ้องแล้วว่า เอ๊ะ type มันไม่ถูกนะ เพราะเรากำหนดไว้แล้วว่าเฉพาะ สอง ค่านี้เท่านั้น ซึ่ง TypeScript จะเรียกว่า union type เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูในภายหลังอีกทีหนึ่งเนี่ยฮะ เราก็ ต้องระบุให้ถูกต้องตามที่เราเรากำหนดไว้ตรงนี้เท่านั้นนะครับ นี่ถ้า format นิดนึงก็จะก็จะได้เป็น object นะครับ อันนี้คือ type ของมันนะครับ นี่คือการ annotate type นี่คือการ assign ค่านะครับ ทีนี้ถ้าสมมติผมเอา property ใด property หนึ่งออกไปนะครับ type ก็จะฟ้องว่าเอ้ยมันขาดไปนะ มันไม่ครบตามที่เราระบุนะนะครับ ฉะนั้นมันก็จะฟ้อง error ขึ้นมาทันที เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ต่อไปสำหรับ type object เนี่ยเราอาจจะเห็นเครื่องหมายที่เป็น question mark แบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนอีกทีหนึ่ง อันนี้คือคร่าวๆ คือมันเป็น property ที่เป็น optional มีก็ได้ หรือไม่มีก็ได้ ฉะนั้นตอนนี้ถ้าผมใส่เครื่องหมาย question mark สำหรับ name ไปแล้วเนี่ย ผมสามารถเอา name นี้ออกได้ ไม่ไม่ถือว่า error TypeScript ถือว่าโอเค เพราะว่ามันสามารถที่จะไม่มีก็ได้ มันสามารถที่จะเป็น undefined ก็ได้นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยก็จะเห็นว่า name เนี่ยเป็นเป็น name question mark แล้วก็ string นะครับ ซึ่งด้วย question mark ความหมายของมันคือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ เป็น optional property สำหรับ type อันนี้นะครับ จะมีก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอา question mark ออกแล้วกันหรือว่าใส่ไว้ก็ได้ ทีนี้ array นะครับ ก็ object นะครับ ทีนี้ก็มาดูเรื่องของฟังก์ชันนะครับ สมมุติว่าผมมีฟังก์ชันเป็น constant ชื่อ sum นะฮะ การกำหนด type ให้ฟังก์ชันเนี่ยก็ใช้เหมือนกันนะฮะใช้ colon นะครับ แล้วก็ก็จะเป็นรูปแบบของฟังก์ชันนะครับ ก็คือตัว วงเล็บนะครับ แล้วก็ เครื่องหมายนี้นะฮะ ลูกศรนะครับ แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นจะเป็น return type ของฟังก์ชันนี้ สมมติว่าฟังก์ชันนี้ผมให้มันบวกตัวเลขแล้วก็ return มาเป็นตัวเลขเนี่ย ตัว return type มันเป็น number ก็ใส่แบบนี้นะครับ ทีนี้ มันมี พารามิเตอร์กี่ตัว สมมุติว่าผมให้มี สอง ตัวนะฮะ A กับ B นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้เราตั้งชื่อได้นะครับ ผมตั้งชื่อเป็น A กับ B เราต้อง ระบุ type ให้ตัวแปรให้พารามิเตอร์ด้วยนะฮะตัว A ก็เป็น number นะครับ B ก็เป็น number นะครับ อันนี้คือ type ฟังก์ชันที่เรา annotate ให้ตัวแปร ให้ constant sum อันนี้นะครับ ทีนี้ ด้านขวามือเนี่ยมันก็จะเป็น ค่าจริงๆ และถ้าเราใส่เครื่องหมายเท่ากับด้านขวามันจะต้องเป็นค่าจริงๆ จะเป็นตัวฟังก์ชันจริงๆนะครับ ก็เหมือนกันก็เราก็เขียนฟังก์ชันก็ใช้วงเล็บนะครับ แล้วก็เครื่องหมายปีกานะครับ มีเครื่องหมายลูกศรก่อน แล้วก็เครื่องหมายปีกานะครับ อีกข้างในเราก็จะ return นะครับ ทีนี้เราต้องระบุ พารามิเตอร์ให้ครบตามที่เรากำหนดไว้ใน type ก็จะมี a กับ b นะครับ หรือว่าเป็นค่าอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน สมมติว่าเป็น x กับ y นะครับ อันนี้เป็นเป็นแค่บอกว่ามันมีสอง พารามิเตอร์นะ อันนี้คือคือ type อันนี้คือค่ามันจริงๆแล้วนะครับ ทีนี้ x เนี่ยจะเห็นว่า TypeScript รู้ว่าเป็น number นะฮะ ถ้าเราจะระบุอีกทีก็ได้ฮะด้วย annotate แบบนี้นะฮะ เป็น number นะฮะ y ก็เป็น number ถ้าเราระบุเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ y สมมติว่าเป็น string อย่างเงี้ย type ก็จะฟ้องว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แล้ว เพราะว่าเราระบุตรงนี้ว่ามันเป็น number นะครับ ฉะนั้นมันจะต้องเป็น number นะครับ ทีนี้เราต้อง return ด้วยเพราะว่าเรากำหนด return type ให้เป็น number นะครับ ก็จะ return ค่าจริงๆนะฮะ ก็คือ x บวก y นะครับ ทีนี้สำหรับฟังก์ชันเนี่ยเราสามารถใส่ return type หลัง วงเล็บนี้ ด้วยก็ได้นะครับ เช่นอันนี้นะฮะ colon นะฮะ แล้วก็เป็น number นะครับ ฉะนั้นจะเห็นว่ามันมันเยอะนิดนึง ซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆ ส่วนใหญ่เราไม่ต้องเขียนแบบนี้ ไม่ต้อง annotate แบบนี้นะฮะ บางครั้งเราควรจะปล่อย ให้ไม่ใช่บางครั้งฮะทุกครั้งถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะให้ TypeScript เขา infer เองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันในตอน ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนที่สองนะวันนี้แหละในช่วงที่สองก็คือ การให้ TypeScript infer type เองนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างอีกไฟล์หนึ่งนะครับ จะ copy ทั้งหมดนี้ไปเลยนะฮะ แล้วก็สร้างอีกไฟล์หนึ่งชื่อ reference นะครับ ts นะครับ แล้วก็ paste เดี๋ยวกลับมาตรง annotation นี้ก่อนก็ได้ครับ นิดนึงนะฮะก่อนที่จะไป reference เนี่ยก็คือการ colon แล้วก็ type เนี่ยก็คือการ annotate นะครับ นี่แต่ละ number string boolean นะฮะ array นะฮะได้ สอง แบบ object นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ ทีนี้มาดู type inference นะครับ เรา annotate แบบนี้ทั้งหมด แต่ละ line แต่ละตัวแปรแต่ละ constant แต่ละฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยบางทีมันมันเยอะเกินไป อย่างที่เห็นชัดๆก็คือตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ซึ่งเราควรจะปล่อยให้ TypeScript เขา infer เองนะครับ ซึ่ง TypeScript เขาฉลาดพอที่จะ infer ค่าหรือเดา type ได้ จากที่เรากำหนดค่าให้มัน infer type นะครับ ไม่ใช่ infer ค่า infer type จากค่าที่เรากำหนดให้ตัวแปรหรือ constant แต่ละตัวได้ เองนะครับ นี่ผมปิดตัว ไฟล์ annotation ไปก่อนนะครับ เฉพาะ reference ที่เราจะพูดถึงในตอนนี้นะครับ ทีนี้อย่างตัว แรกนะครับ เริ่มที่ let num เนี่ย ถ้าผมเอา annotation ตัวนี้ออกไปเนี่ยนะฮะ ปล่อยให้ TypeScript infer เองเนี่ย จะเห็นว่ากรณีแบบนี้ TypeScript เขา infer ไม่ได้ เนื่องจากเขาไม่รู้ว่า num นี้มันควรจะเป็นค่าอะไร เนื่องจากเรายังไม่ได้กำหนดค่าไม่ได้ assign ค่าให้ตั้งแต่แรกเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นตัว dot สามตัวเนี่ยสามอันเนี่ยสีเขียวนะมันจะบอกว่า เราใส่ type ให้มันเป็น any นะ แบบนี้คือเรา implicitly คือคือไม่ระบุ type มันชัดเจน ฉะนั้นมันจะเป็น any type นะ ซึ่ง จะดีกว่าถ้าเรากำหนด type ให้มัน ฉะนั้นกรณีแบบนี้เนี่ยเราไม่สามเราไม่ควรจะปล่อยให้ TypeScript infer เอง เพราะ TypeScript จะ infer ไม่ได้ เราจะต้อง annotate ให้มัน จะต้องระบุ type ให้มันฮะ ก็กลับไปเหมือนเดิมก็คือเป็น number นะครับ ทีนี้ไปที่ตัวแปรที่สองนะครับ ตัว greet เนี่ย เนื่องจากเรา assign ค่าให้มันเป็น string แบบนี้เลย ฉะนั้นเราไม่ควรจะ annotate เราควรจะปล่อยให้ TypeScript infer เอง ฉะนั้นเราสามารถลบได้ แล้วถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัว greet หนึ่งเนี่ยยังเป็น string เหมือนเดิมนะครับ TypeScript รู้ว่าตัวนี้เป็น string เนื่องจากเราใส่ค่า string ให้มันนะครับ แต่ถ้าเราไป assign ค่าให้ทีหลัง ระบุค่าให้ทีหลังเนี่ย เราควรจะต้อง annotate ให้มันก่อน ให้มันรู้ว่า type มันคืออะไรนะครับ ส่วนตัวแปรที่สองเนี่ย constant อันที่สอง greet สองเนี่ย ถ้าเราลบออกไปนะฮะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เพราะว่า TypeScript ก็จะรู้ แต่ในกรณีที่เป็น constant เนี่ย เนื่องจากค่ามันไม่สามารถเปลี่ยนไปได้และหลังจากที่เรา assign ค่าหรือระบุค่าให้มันแล้วเนี่ย ถ้าเราเมาส์ไปชี้เนี่ยจะเห็นว่ามันขึ้นเลยว่า type ของมันคือ hello นะ แต่ว่าถ้าเรา print ออกมา console dot log type of เนี่ย type มันยังเป็น string นะครับ ในทาง JavaScript เนี่ย type ของ greet สองเนี่ยเป็น string แต่สำหรับ TypeScript เนี่ยเขารู้ว่าอีก constant เนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนค่าได้ ฉะนั้นมันจะขึ้นเลยว่า type ของมันเนี่ยคือ hello นะ แต่ตัว let ซึ่งค่ามันเปลี่ยนได้เนี่ยนะมันจะขึ้นเป็น string เนื่องจากเราสามารถเปลี่ยนจาก greet หนึ่งเป็น hello เป็น string อันอื่นได้ แต่ในกรณี constant แบบนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนค่ามันได้แล้ว ฉะนั้น type ก็จะรู้แล้วว่าอันนี้จะเป็น constant ที่ค่ามันชัดเจน fix และเป็น hello นะครับ มันก็จะขึ้น type เป็น hello เลยนะครับ ส่วนตัว let นี้ก็เหมือนกันฮะ เราก็สามารถเอาออกได้ปล่อยให้ TypeScript infer เราไม่ต้อง annotate เองนะครับ กรณี let แบบนี้ก็จะเป็น boolean นะครับ แต่กรณีเป็น constant แบบนี้มันจะเป็น false เลยนะครับ ตัว is equal to เนี่ยก็จะเห็นว่า type ของมันคือ false เลยนะครับ ในทาง JavaScript เนี่ยยังเป็น boolean แต่สำหรับ TypeScript เนี่ยเนื่องจากมันเปลี่ยนเป็น true ไม่ได้ละ เพราะว่าเป็น constant ที่ค่ามันมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ส่วนนี่ array นะครับ numbers นะครับ เราก็สามารถเอาออกได้เหมือนกันนะฮะ ไม่ต้อง annotate นะครับ type ก็จะรู้ว่าเป็น array ของ number นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ array ของ string เราก็สามารถเอาออกได้เหมือนกันนะครับสำหรับ object นะครับ ถ้าเราระบุค่ากำหนดค่าให้มันเป็นแบบนี้ชัดเจนแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาออกได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ก็จะรู้ว่าเนี่ยมันเป็น object ที่มี type แบบนี้นะ มี shape แบบนี้นะ มี ห้า property นะ แล้วก็แต่ละ property เนี่ย type มันคืออะไร เพราะมัน infer ได้จากค่าที่เราใส่ให้มันตรงนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันนะครับ ตัว type ตัวนี้ เราก็สามารถเอาออกได้เหมือนกันไม่ต้องใส่นะครับ ตัว return type ของฟังก์ชันนี้เราก็สามารถเอาออกได้เหมือนกัน ปล่อยให้ TypeScript infer เอง ถ้าเราเมาส์ไปชี้เนี่ย type ก็ยังรู้ว่าตัว sum เนี่ย type มันก็คือฟังก์ชันที่ return number ที่มี parameter สองตัวแต่ละตัวเป็น number ทั้งคู่นะครับ ชื่อมันไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราเราไม่ได้เราสามารถที่เวลาเราสร้าง type แล้วก็สร้างตัวฟังก์ชันจริงๆเนี่ยชื่อของพารามิเตอร์อาจจะไม่เหมือนกันได้ แต่ว่า type เนี่ยสำคัญนะครับ ทีนี้นี่คือการ infer จะได้ว่าเราเราแค่ต้อง annotate เฉพาะตัวแรกเท่านั้น ตัวอื่นเนี่ยเราปล่อยให้ TypeScript เขา infer เองได้ ซึ่ง TypeScript เขาฉลาดพอที่จะ infer type ได้จากค่าที่เราใส่ให้นะครับ แต่บางครั้งเวลาเราเขียนโค้ดจริงๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทราบค่าก่อนได้นะครับ หรือบางครั้งเราอยากจะได้ shape ของสมมติเป็น Object นะฮะส่วนใหญ่เป็น Object เนี่ยเวลาเรา create Constant user เนี่ยเราอยากจะ create ให้มันให้มันมี ห้า property แบบนี้อยากจะให้มี auto complete ให้ ถ้าผมใส่แบบนี้นะฮะ โดยที่ไม่ระบุ type แล้วก็สร้าง user object เนี่ย ผมไม่รู้ TypeScript ก็จะไม่รู้ว่ามันมี property อะไรบ้าง แต่ถ้าผมระบุ type ให้มันชัดเจนตั้งแต่แรกว่ามี ห้า property มี name เป็น string นะฮะ มี email เป็น string แล้วก็มี property อื่นๆเนี่ย เวลาเราสร้างค่าให้มันเนี่ย สร้าง object จริงๆให้มันเนี่ย เราสามารถที่จะรู้เลยว่า อ๋อ มันมี property อะไรบ้าง ในกรณีมี สอง property เนี่ย ซึ่งโดยเฉพาะ object เนี่ยฮะ เวลาสร้างแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างมีประโยชน์ในเรื่องของ auto complete นะครับ เดี๋ยวผมกลับมาที่เดิมนะฮะ นี่คือการทำ type annotation นะครับกำหนด type ให้ตัวแปรฟังก์ชัน constant object array นะครับนะแล้วก็การให้ TypeScript infer type เองนะครับ ซึ่งเราควรนะฮะจะปล่อยให้ TypeScript infer type เองได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้สำหรับวันนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับ